สวัสดีค่ะ พบกับไผ่ใน Pai Jidapa Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้หลายท่านคงอยากใช้เสื้อไทยจิตรลดากันมากพอสมควรนะคะ ไผ่ได้จัดให้แบบด่วนๆเลย และอีกอย่างหนึ่งผ้าถุงสำเร็จที่เข้าคู่กัน ไผ่เพิ่งสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ไผ่เลยทำเสื้อไทยจิตรลดาเพื่อได้ไปใส่คู่กันนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มจากนำแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานไซส์ของท่านมาเลยนะคะ เตรียมขึ้นมาเลยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็นำมาต่อความยาวนะคะ เรายังไม่ได้ต่อความยาวกันเลย วัดจากเอวลงมาเป็น2ตำแหน่งนะคะ ช่วงละ10เซนค่ะ แล้วก็ลากเส้นเชื่อมต่อกันเลยค่ะ อันนี้เป็นสะโพกเล็กนะคะ อันนี้เป็นสะโพกล่างหรือสะโพกใหญ่ค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งสะโพกเล็กสะโพกใหญ่มาแล้วนะคะ ช่องละ10เซนนะคะ เมื่อได้มาแล้วเราก็จะมาเริ่มหาสะโพกค่ะ สะโพกเสื้อ สะโพกที่เราวัดมาได้บวก6แล้วก็หารด้วย4นะคะ ชิ้นหน้าบวก1ชิ้นหลังลบ1เหมือนกับตัวเสื้อข้างบนนะคะ เมื่อเราหารจำนวนได้เท่าใดเอาสะโพกของท่านมาหารเรียบร้อยแล้วเราก็มาจุดตำแหน่งเป็นชิ้นหน้า แล้วก็มาจุดตำแหน่งชิ้นหลัง ก็จะได้ตำแหน่งสะโพกหน้าสะโพกหลังแล้วนะคะ จากนั้นก็ลากเส้นจาก เส้นรอบอกลงมาหาเส้นสะโพกที่เกิดขึ้นใหม่นี่เลยค่ะ ก็จะได้เส้นข้างขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นสะโพกค่ะ ตีเข้าไปหาเอว นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เอาด้านข้างออกมา 0.5 เซน ถ้าใครมีไม้โค้งสะโพกก็วางได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ตำแหน่งสะโพกแล้วนะคะ ต่อไป เราต้องการหาความยาวเสื้อนะคะ ส่วนใหญ่เสื้อไทยจิตรลดาก็จะยาวประมาณสะโพกเล็ก หรือว่ายาวกว่านั้นก็ได้นะ ที่นี้ไผ่จะเอาลงมาสัก12เซนนะคะ จากสะโพกจากเอวค่ะ จากเอวลงมา12เซนนะคะ เสื้อที่เป็นลักษณะนี้จะต้องเก็บข้างขึ้นครึ่งเซนนะคะ วัดขึ้นไปเลยค่ะ ครึ่งเซน นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตีให้มันโค้งหาย แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หน้าหลังทำเหมือนกัน อย่าลืมนะคะ ไม่งั้นด้านข้างมันจะแหลมๆลงมา มันจะไม่ค่อยสวย นะคะ จากนั้นเราก็มาต่อเกล็ดเลยค่ะ ความยาวของเกล็ดวัดจากเส้นสะโพกเล็กลงมา5เซนนะคะ 5 เซนค่ะ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมต่อกัน ก็จะได้เส้นนี้แล้วค่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะต่อเกล็ดลงมาเลยความยาวลงมาจากสะโพกเล็ก5 เซนเหมือนกันลากเกล็ดเลย ได้เกล็ดแล้วนะคะ เราก็จะได้เกล็ดตัดออกมาเลยค่ะเป็น2ชิ้นแบ่งออกมาเลยต่อมาเราจะมาปรับไหล่นะคะไหล่หน้าบวกไหล่หลัง ผลลัพธ์ ได้เท่าไหร่ไปหาร2นะคะหาร2จำนวนที่หารออกมาเสร็จแล้วก็เป็นตัวตั้งชิ้นหน้าไปวัดเป็นไหล่ชิ้นหน้าลบ 0.5 เซนไหล่ชิ้นหลังบวกขึ้น 0.5 เซน เท่ากับปรับไหล่ค่ะ แล้วเราก็ทำเส้นไหล่ใหม่นะคะ ทำ วาดวงแขนแต่งวงแขนให้สวยงามค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะเรื่องการปรับไหล่ เสื้อทุกตัวต้องมีการปรับไหล่นะคะ ก็จะมีเส้นไหล่ที่เกิดขึ้นใหม่ ต่อไปเราก็มาเช็ควงแขนค่ะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ วงแขนได้เท่าไหร่เวลาวัดต่อเชื่อมกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามันยังไม่ได้เท่ากับรอบแขนเสื้อรอบรักแร้เสื้อของเรา ก็ลดลงมา1 เซนค่ะ รอบแขนเสื้อจริงของเราบวกไปอีก6 เซนนะคะ สมมุติว่าวัดรอบแขนเสื้อมาได้สัก40ก็บวกไปอีก6 เซนรอบแขนเสื้อตัวนี้จะใช้46นะคะแล้วก็พยายามวัดวงแขนให้มันได้46ตอนนี้ไผ่ลดลงมา1 เซนดูก่อนนะคะ ถ้ามันยังไม่ได้ก็ เราก็ปรับลงไปอีกได้ค่ะ เราก็ลองวัดดูใหม่นะคะ เวลาวัดก็วัดต่อกันเลยค่ะสะดวกดีนะคะ วัดรอบ2มันได้แล้วนะคะก็เป็นอันจบเรื่องวงแขนไป เรื่องวงแขนก็จบไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาถึง เราหาเอวค่ะเราต้องเช็คเอวนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้เช็คเอวสมมุติว่าเอวเรา70รอบเอวบวก6นะคะหาร2แล้วก็บวกเกล็ดอีก5 เซนนะคะแล้วก็วัดเลยค่ะ ถ้ามันได้ก็คือจบนะคะถ้าไม่ได้เราก็สามารถเพิ่มออกมาได้หรือว่าเก็บเข้าไปอีกได้ค่ะ ถ้าจำนวนเลขที่เราบวกลบคูณหารนี่มันได้เราก็จบตอนนี้เราก็เป็นการแต่งเส้นนะคะ เพื่อไม่ให้เอวมันหัก แต่งเส้นข้างให้มันเนียนๆนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะพยายามแต่งเส้นโค้งให้มันเนียนๆ ไม่ให้มันเป็นมุมอะค่ะ ได้แล้วนะคะ เสื้อไทยจิตรลดาจะไม่มีการต่อกลางหลังนะคะ สังเกตว่าจะไม่ให้เก็บกลางหลัง อันนี้เราแบ่งครึ่งเกล็ดเพื่อช้อนหน้าอกนะคะ วัดออกไปข้างละ 0.5 ค่ะ เราก็ตีเส้น เราทำตรงนี้เพื่อให้ช้อนช่วงใต้อกอะค่ะ เราก็จะได้แต่งเกล็ดใหม่ นี่เราจะทำคัดเส้นนะคะ เราก็ต่อขึ้นไปจากเส้นแบ่งเกล็ดไหล่เลยค่ะ นี่คือการทำคัดเส้นค่ะ ช่วงนี้กับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะตัดออกนะคะ ตำแหน่งตรงกลางทิ้งไป ตรงนี้ก็ตัดออกตัดออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่1 อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2 ชิ้นข้างอะค่ะ แล้วก็จะเป็น <coughs> เราแบ่งครึ่งไหล่ก่อนเลยนะคะ เราก็ลากจากเส้นแบ่งครึ่งไหล่ลงมาหาจุดปลายเกล็ดนะคะ ให้เราก็เริ่มแต่งหมายให้เส้นมันเนียน พยายามลากเส้นให้มันกลมกลืนนะคะ อย่าให้มันหักๆ ตรงนี้เริ่มจากเส้นบ่าหลังค่ะ ค่อยๆไล่หายไป ให้เนียนไปหาเกล็ดนะคะ อันนี้คือเส้นคัด คือคัดเส้นหลังนะคะ เราก็จะได้คัดเส้นหลังเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะตัดแยกนะคะ ตรงนี้ก็ตัดออก ตัดแยก และช่วงในนี่ก็จะเราก็จะตัดทิ้งหมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นคัดเส้นหน้าคัดเส้นหลัง ช่วงที่ทำทึบๆนี่คือตัดทิ้งหมดเลยนะคะ เราก็จะได้ตัวเสื้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำแหน่งคัดเส้นหน้าคัดเส้นหลัง การโค้งเอวความยาวเรียบร้อยแล้วนะคะ1 2 3 4 เมื่อเราตัดออกมาจะได้เป็น4ชิ้นนะคะ ข้างหลังทบค่ะ เสื้อจิตรลดาจะไม่มีต่อกลางหลังนะคะ ต่อมาเราจะมาทำคอกันนะคะ อย่าลืมปิดเกล็ดคอขอโทษค่ะ อย่าลืมปิดเกล็ดคอ1 เซนนะคะ เสื้อทุกตัวต้องมีเกล็ดคอนะคะ ไม่งั้นคอมันจะเปิด เมื่อปิดเสร็จเราก็พับเลยค่ะ สกอตเทปแปะเลย ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะได้เกล็ดคอเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ช่วงที่ยื่นออกมาตรงนี้ที่เห็นเป็น2เส้นเนี่ย เส้นไหนจะเป็นเส้นกลางหน้านะคะ เส้นที่ยื่นออกไปจะเป็นการเผื่อกระดุม2เซนนะคะไผ่ลืมบอกไป เสื้อตัวนี้จะไม่ทำที่ริมกระดาษนะคะ จะวัดออกไป จะวัดจากริมกระดาษเข้ามา2เซน นะคะ คอด้านคอ บนใช้เซนครึ่ง ด้านคอหน้าก็เซนครึ่งนะคะ จากนั้นเราก็โค้งคอเลยค่ะ นี่โค้งคอแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตำแหน่งนี้ติ๊กด้วยนะคะ เป็นตำแหน่งสำคัญที่เราจะไว้เข้าคอค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะด้านข้างคอเข้าเซนครึ่งค่ะ นะคะด้านนี้เอาเข้า1เซนค่ะเอาลงค่ะไม่ใช่เอาเข้า วันนี้ไผ่พูดผิดบ่อย โอเค แล้วก็ตีคอแบบนี้นะคะได้แล้ว วัดรอบคอค่ะเพื่อเราจะไปสร้าง ปกนะคะ วัดรอบคอค่ะ ได้เท่าไหร่จดเอาไว้นะคะ ก็เป็นอันว่าตัวเสื้อ รูปแบบคอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะสร้างคอนะคะขีดเส้นตรงค่ะความยาวของเส้นเท่ากับรอบคอที่เราวัดมาเมื่อสักครู่ นะคะขีดตรงไปเลยค่ะ ความกว้างของปก ใช้3เซนนะคะ ตรงนี้วัดขึ้นมา1เซนนะคะ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งรอบคอหน้านะคะ ตรงนี้เราจุดเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ลากเนียนหายไปที่ตำแหน่งเส้นคอหน้าเส้นไหล่ของคอหน้าเนี่ยค่ะ เราวาดอย่างนี้เลยนะคะ เส้นบนวัดเข้ามา 0.75 เซนนะคะ แล้วเราก็ลากจุดนี้ขึ้นมาเอียงๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นะคะวัดตรงนี้ให้ได้2เซนครึ่งค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตีเนียนหายเข้าไป แบบนี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะคอจีนของเรา ด้านหลังก็เป็นสันทบผ้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ เวลาตัดเราก็ลองผ้ากาวแข็งๆนะคะคอจะได้ตั้งสวย โอเคค่ะ ต่อไป ไผ่จะย้อนกลับไปที่เสื้อนิดนึงนะคะ เสื้อไทยจิตรลดาตัวนี้ไผ่จะให้ทำจีบหัวไหล่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไหล่เข้าเซนครึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะจีบหัวแขนเนี่ยไหล่ต้องเข้าไปประมาณเซนครึ่งนะคะไหล่หน้าเซนครึ่งตีหายไปที่บ่าหน้าเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นนี้นะคะ ข้างหลังก็เหมือนกันค่ะเอาเข้าไปเซนครึ่ง โอเคค่ะ ตีหายไปที่เส้นบ่าหลังเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่ไผ่เคยสอนไว้ ได้แล้วค่ะ อันนี้เซนครึ่งตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปนะคะเราใช้เส้นใหม่นี้แล้วนะคะ ค่ะเสร็จแล้ว ไผ่แนะนำนิดนึงก่อนที่เราจะ ไปวางผ้านะคะ เราควรนำไหล่ คือเช็คไหล่อะค่ะ นำไหล่มาชนกันนะคะชนกันให้คอหน้าเท่ากันว่ามันเท่ากันไหม โอเคค่ะ อันนี้มันเท่ากัน ค่ะ แต่ไผ่มีข้อแนะนำนิดนึงค่ะ เรามาดูนะคะ เส้นที่มันเกิดขึ้นนะมันเป็นมุมแหลมเกินไปเห็นไหมคะ มันจะทำให้เวลาเราเข้าเสื้อแขนเสื้อน่าจะไม่สวยไผ่แนะนำให้ค่อยๆลากเส้นเนี่ยให้มุมแหลมเนี่ยมันป้านขึ้นมา ค่ะ ลากเส้นเก็บเข้าไปเพื่อให้ตรงเนี้ยให้มันเกิดมุมแหลมมันป้านขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาเราเข้าแขนแล้วมันจะไม่สวย นะคะ